สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ลองมาดูแบบนี้ดูนะฮะลองงวดแรกดูนะฮะอ่ะเผื่อจะเฮงนะครับเผื่อจะปังนะครับก็คือจะสุ่มในตัวเลขทั้งสองนะครับทั้งสองแอปเลยนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นของนะครับของกองสลากนะของกองสลากนะครับก็ที่เป๋าตังนะครับเนาะอืมนะครับแล้วก็ทั้งนะครับทั้งที่อยู่ในลอตเตอรี่พัดนะครับเนาะอ่าเนี่ยทั้งสองอันเลยนะครับเดี๋ยวจะลองมานะครับสุ่มในตัวเลขทั้งสองแอปนี้ดูนะครับว่าจะได้เลขไหนอ่ะไม่แน่นะครับเนาะบางทีอาจจะสุ่มๆมานี่อาจจะถูกสามตัวก็ได้นะครับเนาะอ่ะมาดูแล้วกันนะว่าจะสุ่มกันยังไงนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็นะครับล่าสุดก็เป็นปกนะฮะปก นี่นะ อ่าผมว่าเลขน่าจะออกแบบนี้นะครับอ่ะมาดูในตัวเลขสุ่มกันก่อนเลยนะครับซึ่งก็นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มนะอ่าสุ่มอยู่ในตรงนี้เลยนะครับเนาะนี่เพราะว่ามันมีปุ่มคำว่าสุ่มตัวเลขนะครับซึ่งถ้าสุ่มมานะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ เปิดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ เอาแผ่นเอาทางอันนี้เนาะอ่ามานะครับ ที่ที่จะเอานะเอาฝั่งทางนี้เนาะอ่านี่นี่เอาเอาแค่นี้นะครับอ่าเอาแค่นี้นะครับแล้วก็จะเอาในตัว ท้ายนะครับเลขท้ายตรงเนี้ยนะครับอ่าสมมุติว่าเป็นสองนะก็จะเอามาค้น อยู่ในตรงนี้อ่าเอาสอง สมมุตินะครับอ่าสมมุติถ้าปุ๊บได้สองปุ๊บเอาสองมาใส่ ค้นไป ถ้ามันเป็นใบแรกก็เอาใบแรกเลยนะครับของในนะครับเป๋าตังนะนะครับเนาะลองดูว่าว่าว่ามันจะชนกันไหมนะครับอืมนะเอ เอาตัวแรกดีกว่าเนาะ เอาตัวตัว เอาตัวนี้ดีกว่าเนาะอ่าเอาตัวหลักแสนดีกว่านะก็ต้องมาใส่หลักแสนเนาะเราดูว่าตัวท้ายมันจะเหมือนกันไหมนะครับเนาะอ่ะมาสุ่มกันเลยนะครับเนาะ <laughs> นะลองดูลองดูนะฮะงวดแรกงวดแรกนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวกดสุ่มเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นเลขนี้นะครับสุ่ม ได้ นะครับสามแปดสองห้าเก้าห้า สาม แปด สอง ห้า เก้า ห้า อ่ะ ก็มาส่องส่องสมดูนะครับในเป๋าตังก็ต้องสามขึ้นก่อนปุ๊บใบแรก นี่นะครับ ก็จะเป็นในที่ สาม สาม สอง สี่ หก หก เก้า อืม ก็แสดงว่านะครับเท่าที่สุ่มดูเมื่อกี้เนี่ยนี่ฮะ มีเก้านะครับ เนาะเก้าจะมาหรือเปล่าในงวดนี้นะฮะเนาะแต่สุ่มออกมานี่จะเป็นแต่เลขเบิ้ลเลขหามแบบนี้เลยนะครับห้าเก้าห้าอ่ะก็สวยเหมือนกันนะครับซื้อไว้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมหยิบใส่ตะกร้าก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะ อ่าหยิบใส่ตะกร้าเลยแล้วกันนะครับในตรงนี้ก็อ่ะ เลือกไว้แผ่นแรกเลยแล้วกันนะเลือกไว้เลยแล้วกัน นี่นะครับเนาะอ่ะ นี่แหละนะครับซองสุ่มดูนะครับเนาะใครชอบก็ซื้อติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับอีกแนวทางหนึ่งเนาะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้ไปเลือกซื้อนะครับสลับในที่ในนะฮะ ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับลองลองนำไปสลับดูแล้วกันนะถ้าตรงเนี้ยถ้าที่ผมจะชอบนี่ก็ อาจจะเป็นในที่ ห้าเนาะ ห้าก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ห้าสองนะ ห้าแปด ห้าสามนะ ห้าเก้านี่ก็ออกยากเนาะ ก็อ่าถ้าเก้าจะมานะครับเก้าจะมาเก้า เก้าสองเนาะ เก้าสาม หรือว่าจะเก้าห้าเนาะอืมใครชอบก็ซื้อติดไว้แล้วกันนะครับส่วน ส่วนในตรงนี้อ่า จากเป๋าตังในตรงนี้นะครับ ถ้าผมชอบนะก็จะเป็นอีกที่ในสี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง สี่ หก สี่ เก้า สี่ สาม นะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเออนะครับแต่ข้อสามตัวนี้ก็ไม่แน่นะฮะเนาะเออเผลอๆนะเผื่อจะมาออกนี่ก็มีแน่นะครับเนาะอ่ะลองซื้อนะอ่าเลข เอาเลขหน้าไปซื้อเลขท้ายก็ได้เนี่ยเผื่อมันถูกเนี่ยนะ สาม สอง สี่นะสาม แปด สองเนี่ย นะชอบก็ซื้อติดไว้ได้กันนะครับซึ่งนะครับในที่ในปกล่าสุดนะครับปกล่าสุดนี้ก็จะเป็นนะฮะในปก นะครับรัฐธรรมนูญซึ่งก็ไม่แน่นะครับในปีที่แล้วเนี่ยกองสลากใจดีนะครับออกเจ็ดห้าเจ็ดเนี่ยก็เป็น นะครับ ก็เป็นอันนี้ประวัตินะฮะนี่เนี่ยเจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย นะครับที่ที่ออกเนาะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็อาจจะออกเกี่ยวกับ วันที่หรือเปล่ายี่สิบสี่อ่าเลขพศนะอ่าสองสี่นะสองสี่ อ่าเนี่ยนี่ก็มีในนี้เออนะเมือนเหลือเกินนะครับ <laughs> แล้วก็ อ่ารอบที่แล้วเจ็ดสี่ อ่ารอบที่แล้วเจ็ดห้าเนาะอันนี้อาจจะเป็นเจ็ดสองหรือนะครับ เจ็ดสี่ก็ได้นะครับ ก็นี่แหละนะวันยี่สิบเจ็ดออกมาวันที่สิบอืม หรือว่า หรือว่ามันจะออกหนึ่งศูนย์นะ เนาะ ปีที่แล้วออกพศนะปีนี้อาจจะออกเกี่ยวกับนะครับวันก็ได้นะวันที่สิบนะวันรัฐธรรมนูญ นะครับก็จะเป็นสิบ นะครับ ก็พศ หกเมษายนปีหกศูนย์ เนาะเนี่ยถ้าถ้าศูนย์จะมานะครับผมก็ว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะนะปีที่แล้วออก นะครับตรงพศเนาะ สองสี่เจ็ดห้านะสองสี่เจ็ดห้า เจ็ดห้าอ่ะสิบกุมภาแปดเก้าอ่ะแปดเก้าเก้าแปด อ่ะ แปดเก้าเก้าแปดนะ ท้ายๆปีน่าจะออกเลขเดิมหมดเลยนะครับ อ๋อแต่ละปีแต่ละปีในตรงนี้นะครับมีหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองศูนย์ สองหนึ่งสามสี่ สี่ศูนย์สี่เก้าห้าศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกศูนย์เออนี่นี่นี่มันอาจจะออกเกี่ยวกับอันนี้ก็ได้เนาะปีที่แล้วออกห้าเจ็ดนะครับ ปีที่แล้วออกห้าเจ็ดปีหก หกห้าออก หนึ่งสี่เก้าสาม หนึ่งสี่เก้าสาม ปีที่แล้วไม่ออกปีก่อน สามห้าแปดสาม นี่แหละผมว่าเนาะน่าจะเป็น ตรงนี้แหละนะน่าจะออกเกี่ยวเนี่ย มีตัวไหนบ้างก็ลองลองนำไปซื้อแล้วกัน นะครับ รัฐธรรมนูญเนาะในในในแต่ละปีนะครับ เนี่ยปีที่แล้วออก ห้าเจ็ดนะปีนี้อาจจะออกหกศูนย์หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นห้าศูนย์ หรือจะเป็นสี่เก้านะครับสี่เก้าก็น่าลุ้นเนาะนี่ที่สุ่มได้เมื่อกี้ นะครับ สี่ศูนย์ไหมหรือสามสี่ สามสี่อ่ะก็มีอยู่ในนี้อ่ะนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อจากไปหลายตัวแล้วก็ขอให้ถูกโชคดีกันแล้วกันอ่ะและนี่ก็จะเป็นการสุ่มนะฮะสุ่มในปกสลากนะครับทั้งสองแอปดังนะครับเนาะอ่ะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ